แน่นอนว่าเมื่อได้ยินเสียงนี้หลายคนก็คงจะต้องนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผีผีวิญญาณหรือเรื่องราวสยองขวัญต่างๆและเมื่อพูดถึงรายการสยองขวัญณปัจจุบันถ้าเราอยากจะฟังรายการอะไรสักรายการหนึ่งเนี่ยที่มีการพูดถึงเรื่องของผีวิญญาณทุกคนก็คงจะนึกถึงรายการอย่าง The Shock ที่มีเจ้าพ่อวงการผีในประเทศไทยอย่างพี่ป๋องกพลทองพลับเป็นผู้จัดหรือ The Ghost ของพี่แจ็ควัชรพลฝึกใจดีหรือรายการคนอวดผีใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตถ้ายังจำกันได้มันก็จะมีรายการอยู่รายการหนึ่งที่มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับพูดผีวิญญาณที่ให้แขกรับเชิญนั้นได้มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่พบเจอมาหรือแม้กระทั่งเปิดโอกาสให้ผู้ชมจากทางบ้านได้ส่งเรื่องราวเข้ามาแล้วนำมาทำเป็นละครสั้นใช่แล้วล่ะครับรายการที่ผมพูดถึงนั้นก็คือรายการชมรมขนหัวลุกนั่นเองโดยรายการนี้เรียกได้ว่าเป็นรายการบุกเบิกที่ทำให้เกิดรายการผีอื่นๆในประเทศไทยรวมถึงยังเป็นจุดกำเนิดของเสียงโหยหวนสุดหลอนที่ยังตราตรึงมาจนถึงปัจจุบันและในวันนี้เพลินดีมีตำนานจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับว่าจุดกำเนิดของรายการนี้มีที่มาอย่างไรถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ชมรมขนหัวลุกเป็นรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์แนวเขย่าขวัญที่ผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนเป็นการนำประสบการณ์เรื่องเล่าเกี่ยวกับการพบเจอสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงจากทั้งตัวแขกรับเชิญเองรวมไปถึงยังเปิดโอกาสให้ผู้ชมทางบ้านนั้นได้ส่งเรื่องเล่าเข้ามาในรายการอีกด้วยล่ะครับชมรมขนหัวลุกนั้นผ่านการออกอากาศมาแล้วถึงสองครั้งโดยครั้งแรกนั้นเริ่มออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงวันที่ยี่สิบหกกันยายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณและใช้ชื่อรายการว่าชมรมขนหัวลุก Friday โดยมีคุณตั๊กมยุราและคุณธงชัยประสงค์สันติเป็นพิธีกรก่อนที่จะหายจากหน้าจอไปและกลับมาใหม่ยังสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ในวันที่ห้าตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งและใช้ชื่อรายการว่าชมรมขนหัวลุกไอโกสนั่นเองล่ะครับและถ้าใครยังพอจำกันได้เอกลักษณ์ของรายการที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบหรือบางคนอาจจะเกิดอาการขวัญผวาเพราะมันเนี่ยทำให้หัวใจของเราตกไปยังตะตุ่มนั่นก็คือการแกล้งแขกรับเชิญในระหว่างการเล่าเรื่องหรือระหว่างดำเนินรายการก็จะมีช็อตที่ชวนสะดุ้งโหยงอย่างเช่นเสียงดังหรือตุ๊กตาร่วงลงมาแล้วมันก็มีบางเหตุการณ์เหมือนกันนะครับที่ทางทีมงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครทำอะไรแล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้อย่างเช่นเงาหรือเสียงปริศนาและอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รายการนั้นโดดเด่นขึ้นมามากๆก็คือช่วงละครสั้นที่เป็นการนำเอาเรื่องราวเขย่าขวัญจากคนทางบ้านมาผลิตเป็นตอนๆซึ่งณสมัยนั้นบอกเลยนะครับว่าหลอนเอาเรื่องชนิดที่ว่ารุ่งเช้าของวันเปิดเรียนเนี่ยจะต้องมานั่งจับกลุ่มเมาท์มอยกันต่อเลยทีเดียวล่ะครับและนอกจากจะเป็นรายการสุดฮิตที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับพูดผีวิญญาณแล้วรายการชมรมขนหัวลุกนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งตำนานที่ถูกพูดถึงและส่งต่อมายังปัจจุบันนั่นก็คือเพลงประกอบรายการที่ทุกคนนั้นไม่กล้าจะเปิดฟังเมื่ออยู่คนเดียวและทุกคนรู้กันหรือเปล่าครับว่าเจ้าของเสียงโหยหวนนั้นคือใครใช่แล้วล่ะครับเจ้าของเสียงโหยหวนนั้นก็คือคุณต้องเหน่งรัดเกล้าอมรดิตนั่นเองซึ่งเมื่อทุกคนที่เปิดดูรายการก็เป็นอันจะต้องขนหัวลุกกับเสียงเพลงประกอบและยิ่งบวกไปกับเรื่องเล่าของแขกรับเชิญแล้วเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความหลอนและความอินให้กับผู้ชมรายการได้เป็นอย่างดีและเทปที่เรียกได้ว่าฮือฮาแบบสุดๆก็คงจะหนีไม่พ้นเทปของคุณสายฟ้าเศรษฐบุตรและเพื่อนๆที่ได้มาเล่นผีถ้วยแก้วกันในรายการที่มีจุดพีคเลยก็คือผู้เล่นนั้นบอกให้วิญญาณออกแต่วิญญาณนั้นไม่ยอมออกทำเอาแต่ละคนถึงกับหน้าเสียแล้วแก้วนั้นก็วิ่งไปวิ่งมาจะเอานิ้วออกก็ไม่ได้ทำเอาอึดอัดทั้งคนเล่นและคนดูเลยล่ะครับแต่สุดท้ายแล้วด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบวกกับณช่วงนั้นประเทศไทยเนี่ยเริ่มฮิตรายการที่เป็นวาไรตี้มากยิ่งขึ้นรายการชมรมขนหัวลุกก็เลยเป็นอันต้องลาจากจอไปโดยปริยายนั่นเองล่ะครับและจากนั้นก็มีรายการเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับพูดผีวิญญาณออกมาสู่จอโทรทัศน์อีกมากมายก่อนที่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายการผีรายการใหม่ของ Workpoint จะถือกำเนิดขึ้นซึ่งก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับรายการชมรมขนหัวลุกในอดีตซึ่งรายการนั้นก็คือคนอวดผีโดยรายการคนอวดผีออกอากาศเป็นครั้งแรกเนี่ยก็สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากแหละครับเพราะหลายๆคนที่เคยดูรายการชมรมขนหัวลุกเนี่ยก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคนอวดผีนั้นมีกลิ่นอายของรายการชมรมขนหัวลุกในอดีตอยู่และมันก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆกับช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีที่จะมีคุณริวจิตสัมผัสและคุณเจนยานทิพย์นั้นเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อช่วยเหลือและให้คำปรึกษากับผู้ที่เดือดร้อนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือกับทางรายการนั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายการสุดหลอนอย่างชมรมขนหัวลุกเพื่อนๆยังจดจำหรือเคยดูกันมาบ้างหรือเปล่าครับถ้ายังพอจำกันได้หรือชอบเทปไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ